สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม EliosM Mobile นั่นเองครับ ก็ตอนนี้ตัวเกมจะเปิดทดสอบอยู่บนสโตร์ไทยด้วย แล้วก็มีภาษาไทยนะครับ เกมจะเป็นแนว MMO นั่นเองนะ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันกดเข้าไปครับ ในส่วนของการล็อกอินเนี่ยเราก็จะต้องล็อกอินผ่าน Google นะครับผม แล้วก็หน้านี้จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นตัวที่เป็นอาชีพธนูไว้นะครับเดี๋ยวกดบวกเข้ามาครับผม มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 สายอาชีพด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Knight นะครับอาชีพแรก แล้วก็ต่อมาจะเป็น Archer ครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Priest นั่นเองนะครับผมตามนี้นะ ก็เลือกเอาว่าเราจะเอาอาชีพไหนนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดตั้งชื่อแล้วก็กดสร้างไปแค่นั้นจบนะครับผมมากดเลยครับ ผมจะเล่นตัวนี้นะฮะจัดไปครับ Archer ในส่วนของรูปแบบการเล่นก็จะคล้ายๆกับเกมแนว MMO อื่นๆทั่วไปนะครับ ที่จะมีระบบการเดิน quest แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบโจมตีอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่ข้างในเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเวลาที่เราจะเคลื่อนที่เราก็สามารถนี่ฮะอย่างนี้ได้นะครับ หรือจะกดติ๊กๆแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วเห็นไหมแล้วเราก็จะเจอคนอื่นๆนะครับที่ออนไลน์อยู่ในตัวเกมเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถแยกแยะได้นะครับ บนแผนที่นะมันจะมีบอกอยู่นะครับไอ้ที่เป็นจุดสีขาวเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ออนไลน์อยู่นะครับแล้วก็จุดสีเขียวอันนี้จะเป็น NPC ส่วนจุดสีแดงนะครับจะเป็น monster นั่นเองนะครับผมก็กดขยายพื้นที่ดูได้นะครับ ประมาณนี้นะทีนี้เวลาที่เราจะรับ quest ต่างๆ ก็กดด้านซ้ายของจอตรงนี้ครับ กดไปเลย ก็จะวิ่งไปแล้วเห็นไหมครับ แค่นั้นเองนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างปาร์ตี้ได้นะครับผมเดี๋ยวคุยก่อนเรียบร้อยนี่ครับกดสร้างปาร์ตี้ตรงนี้ กดคุยไป เรียบร้อยครับนี่ฮะปาร์ตี้กดสร้างได้นะ แต่ว่าเหมือนจะต้องรอให้มันปลดล็อกอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าณตอนนี้มันยังกดเข้าไม่ได้นะครับ ผมอาจจะแบบ จะเปิดตอน Open Beta หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหรือว่าเปิดตามระดับเลเวลอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้มันเคลื่อนที่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการต่อสู้กันหน่อยนะครับ ระบบการต่อสู้ก็เนี่ยมี auto นะครับผมมีการล็อกนะฮะเราสามารถโจมตีได้เองก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะกด auto หรือว่าจะเล่นเองยังไงนะครับ มันก็ยังมีแบบขัดๆอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของช่วงทดสอบนะ นี่ฮะแล้วก็จะมี skill ด้วยนะตรงนี้ครับผมเดี๋ยวพาดูในส่วนของหน้า skill อีกทีหนึ่งนะครับ จัดไปพวกลุยเลยนี่จากการทั้งหมดนะครับ15 ตัวด้วยกันนะครับผมมันก็จะมี monster อยู่รอบๆแถวนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมจัดไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะครบ15ตัวนะ นะครับแล้วก็ทีนี้เมื่อเลเวลตัวละครอัพขึ้นนะครับเราสามารถที่จะทำการกดเข้ามาดูตรงตัวละครตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะทำการเพิ่มค่า status เพื่อที่จะให้ตัวละครนั้นมันเก่งขึ้นนะครับเนี่ยเพิ่มพลังงานนะครับก็จะมีการโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะความเสียหายที่ร้ายแรงอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก critical อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนความถูกต้องก็คือ โจมตีแม่นยำขึ้นนะครับประมาณนั้นนะ นะครับต่อมาสติปัญญานะครับอันนี้จะเพิ่มแค่โจมตีอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ Dex ครับผมก็จะเพิ่มโจมตีด้วยครับเพิ่มความน่าจะเป็นวิกฤตนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเพิ่มในส่วนของการหลบหลีกด้วยนะครับผม ผมจะอัปเดตค่อนข้างเยอะเลยฮะ แล้วก็อันนี้ภูมิปัญญานะครับเพิ่ม MP สูงสุด115แล้วนะครับเมื่อกี้นี่ยังเป็น113นะครับเพิ่มทีละ2นะครับผมแล้วก็สุขภาพนะครับอันนี้จะเป็นแบบเพิ่มป้องกันด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะครับผมก็เลือกเอาว่าเราจะอัพอันไหนผมขออัพแบบ Dex ให้เต็มที่ก่อนละกันนะครับต้องมี SP ตรงนี้ด้วยนะ อัพไปอัพไปนี่ครับ โอเคแล้วก็ เอาอัพสัก เอาเลือดหน่อยดีไหมเอาเลือดหน่อยก็ได้ครับ โอเคแล้วก็กดปรับใช้แค่นั้นเองครับความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา เรียบร้อยประมาณนี้ นะทีนี้ด้านบนตรงนี้ครับมาดูหน่อยนี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูร้านค้าครับก็จะมีให้เรามาซื้อของเนาะ เสียดายตรงที่ว่าตัวเกมมันไม่ค่อยแจกอะไรขนาดโค้ดเบต้านะ นะครับนี่เข้ามาดูได้ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ซื้อยานะครับแล้วก็ซื้อหินอันนี้เอาไปแบบทำการตีบวกตัวละครได้นะครับผมไม่ใช่ตีบวกตัวละครดิตีบวกอาวุธนะครับอันนี้ก็จะเป็นยาเนาะเอาไว้กินเวลาเลือดเราเหลือน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับกดเปิดหน่อยสิโอเคเฮ้ยเหมือนจะได้อะไรมาวะ อันนี้ครับ เป็นหมวกหนังเก่าจัดไปใส่เข้าไปฮะไหนวะไม่เห็นขึ้นมาเลย <laughs> โอเคนะครับก็ถือว่ามันใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนั้น ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มทักษะนะครับอัพ skill นั่นเองนะฮะมันก็จะมีการอัพตามระดับเลเวลนะครับ skill ต่อไปก็จะเปิดตอนเลเวล23อันนี้ก็จะเปิดตอนเลเวล35ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมอัพก่อนเวลาที่เราจะอัพเนี่ยเราต้องมีสมุดอันนี้ด้วยนะถึงจะอัพได้นะครับ กดอัพไปแล้วก็กดคลิกทีนึงนะครับเอามาลงด้านล่างชึบนี่ไงมันก็จะกดใช้ให้แล้วนะครับมี skill passive ด้วยแต่ว่าไม่เห็นมีเลย นะก็ยังมีหลายอย่างนะครับที่มันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะโอเคเรียบร้อย เลเวล14แล้ว จัดไปเลยจ้า ตอน open เนี่ยไม่แน่ใจว่าเกมมันจะแบบอัพไวขนาดนี้หรือเปล่านะ มาดูจดหมายมั้งครับอันนี้คือของแจกนะดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง มีแค่นี้เหรอ <laughs> เนี่ยรับสินค้าเข้าไปครับคุณได้รับการที่แนบมาแล้วอะไรวะ คือยังแบบแปลไม่ค่อยนะเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิอันนี้คืออะไร ทั้งหมดของคลาสกดใช้ปั๊บ มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่เห็นว่ามีเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งค่า setting ต่างๆครับปรับเรื่องเสียงปรับการกินยาอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับผม เนาะ แล้วก็อันนี้จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่มันจะเปิดตอนนู้นเลยเลเวล25นะครับผมซึ่งก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ โอเคยังไม่มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ตอนนี้กดเข้ามาดูไม่มีอะไรแล้วนะครับเมนูนะก็มีแค่นี้นะครับมีกลับไปเลือกตัวละครแล้วก็กลับเข้าเกมแล้วก็กดออกแค่นั้นจบนะฮะ ตัวเกมแค่นี้เลยนะครับผม อาจจะแบบเล่นไปเรื่อยก็น่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวจัดไป ให้มันจัดการ quest นี้ก่อนนะฮะ ก็ถือว่าคนเข้ามาเล่นแบบประปรายนะสำหรับเกมนี้อาจจะแบบไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับไม่ต้องแย่งกันตี monster ด้วยนะฮะ ชึบ กดขยายกดคลิกได้ปะ อ๋อกดคลิกไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมในแผนที่มันจะมีบอกนะตรงนี้อยู่ในแผนที่มีกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนพอดีเลย <laughs> นะครับออนไลน์อยู่นะตอนนี้นะฮะ โอเค อีก5ตัว ไหนเดี๋ยวต้องมาอัพตัวละครก่อน อัพไปไหนดีวะ อัพ dex นี่แหละ เพิ่มขึ้นอีกครับ power เพิ่มเป็นบวก22แล้ว มันก็จะมีบอกนะว่าโจมตีสูงสุดเท่าไหร่นะครับที่เราโจมตีได้นะตอนนี้เนี่ย160ประมาณนั้นนะ อีก2ตัวครับจะครบ quest แล้ว มีของอะไรมาหรือเปล่าไม่มี มีแต่ยามีแต่ของพวกนี้นะครับ เวลาเราโจมตี monster เนี่ยเงินมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเงินเพิ่มนะครับอ่ะ quest เสร็จสมบูรณ์แล้ว จัดไปส่ง quest เลย ปึ๊บเลเวล15ทันทีครับผมนี่ ไงผ่าน quest ปุ๊บนี่แบบว่าอัพทันทีเลยฮะ โอเคแล้วก็ไปสนทนากับNPC อีกเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาอัพต่อ อัพนี่อัพเลย ปรับใช้ครับผม มีอะไรอีกไหมเนี่ยทีเนี้ยไม่มีแล้ว มีแค่นี้จริงๆนะครับในส่วนของตัวเกมก็ยังไงเนี่ยใครที่ ชอบเกมนี้นะครับอยากจะมาลองเล่นก็นั่นแหละนะครับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะสามารถที่จะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะครับมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละนะครับผม นะ อันนี้คลิกที่ตัวละครคลิกไม่ได้ด้วย ไปคุยก่อนนะครับ ชื่อคุยตรงนี้แล้วจะผ่าน quest โอเคเอ้ยได้กล่องอันนี้มาด้วยอ๋อ มีไอ้นี่มานะครับเหมือนมันจะสอนระบบใหม่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มีถุงเข้ามานะครับ อันนี้เปิดหน่อย ฟึบอ๋อถุงมือ กด double click นะครับ เวลาติดตั้งนะครับผม แล้วก็อันนี้นะ จะเป็นการแบบว่าบวกอุปกรณ์แล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันนะ มาดูที่ตัวละครของเรานะครับ ของที่เราใส่อยู่นี่ ของพวกนี้นะครับ ลองกดเสริมกำลังดู โอเค นี่ไง เราได้หินมาแล้วครับ แล้วก็มาทำการแบบว่าตีบวกได้เลยครับ จากบวก0จะเป็นบวก1นะครับ ใช้เงิน500นะครับ แล้วก็หินอันนี้ อ่ะ กดไปเสริมฟึบ นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำการตีบวกแล้วนะครับผม แค่นั้นเองนะ แล้วก็ทักษะนะ อันนี้ก็อัปเกรดไปนะครับ เรามีไอ้อันนี้อยู่นะฮะ อัพไปเนี่ย บวกอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับผม ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะ ทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผมมีอะไรอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีทุกคนครับผม